คอเคล็ด
ครับ
นั่นมีสี่แถว แถวที่สองก็ อันนี้ตกหมอน
อันนี้ก็ตกหมอนอยู่ไหมครับ
ตอนตกหมอนแถวที่สองมีสามตัวนี้ แถวที่สามนี่กกหู
ครับ
ตัวกลางนี่เข้ารูหู ตัวนี้ตัวไปกรามปวดกราม ตัวนี้ตัวขมับ
ครับ
ก็นี่มันก็เบามาก
ครับ
ต้นคอเลยเบาทันทีเลย
นี่ขึ้นขมับครับ
ปั๊บวิ่งเข้ามาวิ่งเข้าเบ้าตา อ๋อถึงไหมขมับ ถึงนะ วิ่งเข้าตาเห็นไหม สายตามองไม่ชัด เอ้ย นี่ ตัวนี้ก็ขึ้น ขมับซ้าย กดกึ่งกลางแหวกมาทางซ้าย ถึงนะขมับซ้าย แหวกมาทางขวาขึ้นขมับขวา ไอ้ตัวนี้ก็น่าดูเนี่ยตัวกดกลางเนี่ยตัวกดกลางหัวเนี่ยมึนๆงงๆปื้นๆเลือดไม่เดินเนี่ย
ครับ
กดตัวนี้มันกระจายหมดเนี่ยป๊อบ
กี่วิอาจารย์
นะ
กดประมาณ
ที่เดียวกึ่งกลางเนี่ยหมดเนี่ย
อ๋อ
มันจะวิ่งบนหัวแต่บื้อตรงไหนที่ค้างเลือดไปหมดหายเนี่ย เลือดเดินบนหัว แน่
ครับ
แล้วก็น้ำในหู ภาพ นาทีครึ่งยิ่งดี
ครับ
ถ้าคนที่ เวียนหัวนะ2 นาทียิ่งดีที่เดียวเลยไม่ต้องทำเลยแน่
อ๋อกดไว้อย่างนี้2 นาที
2 นาทีเนี่ย เวลาปล่อยน้ำมันออกมาอยู่ปากหูเย็นเจี๊ยบเลย นี่เรียกว่า หูที่มันปวดอยู่ในหู หูที่เราวีดวีดในหูหูไม่ชัดตัวเนี้ย แล้วก็จะชัดขึ้นมา เวลาเคาะนี่เสร็จนี่ทั้งโน้นแทบไม่ได้ยินเลย เหมือนดับทั้งโน้นไปเลย
อาจารย์เคาะประมาณกี่ครั้งครับอย่างเงี้ย
50ขั้นต่ำ
50 ครั้งครับ
ถึง70
50 70
อย่างเงี้ย
เคาะหัวนี่แก้อัลไซเมอร์
เลือดที่ค้างอยู่ เลือดที่ค้างอยู่มันกระจายหนีไปก็ทำให้สมองโปร่งขึ้น
แล้วเคาะหัวเนี่ยกี่ครั้งครับอาจารย์
ฮะ
เคาะหัวเนี่ยกี่ครั้ง
เคาะนี่ประมาณสัก5 รอบ7 รอบ
ครับ
ข้างละนะไม่ใช่เคาะทั้งหมด
อ๋ออย่างนี้คือฝั่งซ้าย
ซ้ายนี่
ครับอ๋อ
เสร็จแล้วก็มาไล่ โรคซึมเศร้า หนีบไม่หูนอกนี่ก่อน1 แถว แถวที่2ลึกเข้าไปหน่อยหนึ่ง แถวที่3ดึงหูออกมาลึกขึ้นไป เสร็จแล้วขยี้ขมับ ลัดเข้าหน้าใบหู นี่1 แถวแถวที่2เราก็จะต้องเอาคนป่วยเป็นเกณฑ์ ที่เราต้องเรียนรู้เราจะได้ คนต่อไปจะทำไงก็เหมือนกันเพราะเหมือนกันอ๋อใช่ได้2 3 4ให้ขึ้นทันทีเลย
อ๋อ คือถ้าทำซ้ายแล้วภายในครึ่งชั่วโมงทำด้านขวาด้วย ครับไม่งั้นไข้ขึ้น
ต้องทำทั้งคู่ถ้าไม่ทำก็เดียวเดียว
ครับ
<coughs> อาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไข้ขึ้นแล้ว พวกนี้สำคัญมากเพราะเลือดมันไปมากมาก นี่เกิดใจวิดหงุดหงิดเลย
ครับ
เดียวเดียว
คนเป็นลมก็แก้อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
แก้มาก เคาะหลัง
อ๋อให้เคาะหลัง
เคาะหลังแล้วบิดซ้ายขวา แล้วก็เคาะหลังต่อบิดซ้ายขวา เคาะ5-6 รอบก็หายแล้ว ซ้ายนี่ผูลง เสร็จแล้วก็หน้าใบหู ข้างหลัง เสร็จแล้วก็ทำข้างหน้านี่ลงหน้าอก เห็นไหม ต่อไปเวียงแขนข้างหลัง เวียงแขนทั้งคู่หลายมือ อันนี้ ก่อนอันนี้ เวียงแบบนี้พร้อมกัน
คือเหวี่ยงอย่างนี้เลยเหรออุ้ย
ไม่เหวี่ยงมากเหวี่ยงพอดีพอดี
อุ้ย
เหวี่ยงพอดีพอดี
ค่ะ
นะเหวี่ยงด้วยเหวี่ยงกลับมา
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอคะ
วับนี่
อันนี้ช่วยอะไรครับอาจารย์
ไปหัวไหล่หน้าใช่ไหม
อันนี้ช่วยอะไรครับ
นี่รักษาไหล่หน้าปวดไหล่หน้า
ครับ
ถึงอย่างไหล่หน้า ถึงใช่ไหม รักษาไหล่หน้าแวดนี่ ปวดหัวไหล่หน้ากดจุดนี้ จุดที่สองอะไร อันนี้ก็ควักนมออก อันนี้จะไปข้อศอกนอก รอบๆมาสองข้าง เห็นไหมไปข้อศอกนอกใช่ไหมนี่รักษาข้อศอกนอกที่ปวดข้อศอกนอกเนี่ย อันนี้ตัวหนึ่งกลางแขนให้สุดออกไป ลำเฉพาะข้อมือ เห็นไหมถึงข้อมือไหม จุดเดียวได้สามโรคเลยไหม
อืม มันช่วยอะไรอาจารย์ที่ข้อมือทำ
อ้าว ฮะ จุดเดียวได้สามโรคนะอ้าวเท้าเอว ตอนนี้จุดอีกจุดเดียวก็ได้สามจุดนะ จุดที่หนึ่งนี่สะบักหลังส่วนล่างดูนะ อ๋อ ถึงยัง ถึงนะ เดี๋ยวเขาเลื่อนสะบักกลางเลื่อนไปขาหลังนิดหนึ่ง เห็นไหมสะบักกลาง นะ เลื่อนนิดหนึ่งสะบักบน เห็นไหม อ้าวต่อไปแขนไว้ข้างหน้าตัก นี่ตัวนี้จะไปหลังแขน ปื๊ดเห็นไหมปื๊ด ข้อศอกใน ข้อศอกใน หัวไหล่สะบักหลัง นี่ก็ไปหลังแขน โอ้ แล้วก็ลงหน้าอก นี่ไปหัวใจตามนิดหนึ่ง นี่ไปแล้วนม ปีกจักแร้หน้า ในปีกจักแร้ กึ่งกลางปีกจักแร้ ค่อนปีกจักแร้หลัง แล้วก็ไปปีกจักแร้หลัง แล้วก็ไปสะบักหลังกับหน้าอก เนี่ยใหม่หมดนวดปุ๊บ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 วิ่ง ตามของมันตามที่เส้นสาย
ดึงใบหูนี่ช่วยอะไรครับอาจารย์
หนึ่งก็สมองมันโล่งหัวมันดีขึ้น
อ๋อครับ
หัวมันก็โล่งขึ้นมา